รถขนขิงเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันว่ามีใครทายถูกบ้าง TikTok YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ มีคนทายถูกหนึ่งคน มีคนทายหลายชื่อหลายสีเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดู แต่ว่ามีแค่คนเดียวที่ทายถูกนะคะ ก็คือพี่คนนี้ คุณพี่พรมมานะคะ ทายสีม่วงเข้มมาแหละ ก็มีคนนี้นะคะที่ทายถูกสำหรับคนที่ทายถูกนะคะ มารับของรางวัลที่หน้าร้านเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมของรางวัลไว้ให้ ก็ให้ทุกคนติดตามเพจร้านไว้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามีของรางวัลมาแจกให้อีก เดี๋ยวให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกันอีก เดี๋ยวรอติดตามไว้เลย ตัวนี้ก็เป็น Zontes สามหกแปด ดี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะ คันนี้ก็เลือกเป็นสีม่วงเข้ม Candy Nano นะคะนี่เงาเงาเข้มๆแบบนี้เลย โอ้โคตรเข้ากันเนาะ ประมาณนี้ ก็เรารับทำทุกยี่ห้อนะคะจริงถ้าคันไหนเราไม่มีสับก็มาจอดรถทำสีที่ร้านเราได้ ประมาณนี้ก็หากใครสนใจทำสีล้อนะคะ สามารถทักที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ